สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนโรงเรียนรัศดา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสองค่ะ วันนี้พวกเรามานำเสนอสิ่งประดิษฐ์วิทยาศาสตร์เรื่องเครื่องร่อนพลังยางค่ะ
ค่ะ เครื่องร่อนพลังยางนะคะ คือเครื่องบินจำลอง ประเภทมีหน่วยกำลังขับในตัว โดยใช้แรงบิดจากการคลายตัวของยางมาหมุนใบพัด เพื่อสร้างแรงฉุดและผลักให้เครื่องบินขับเคลื่อนที่เป็นเครื่องบินพลังยางที่บินได้อย่างอิสระ ไม่มีระบบวิทยุบังคับ และกลไกใด ๆ ในการบังคับควบคุมการบิน การวางตัวของเครื่องบิน ทิศทางการบิน ระดับความสูงในขณะที่กำลังอยู่บนอากาศค่ะ
คุณลักษณะทั่วไปของเครื่องบินจำลองพลังยาง มีลักษณะเป็นเครื่องบินจำลองที่จำลองย่อส่วนลงมาจากแบบเครื่องบินจริง ๆ โดยไม่จำกัดลักษณะแบบและรุ่นของเครื่องบิน ที่จะใช้เป็นต้นแบบในการจำลอง รวมถึงเทคนิควิธีการสร้าง แต่ต้องมีเครื่องบินที่มีชุดใบพัดหนึ่งชุด มีน้ำหนักเหมาะสมกับพื้นที่ปีก และมีค่า wing loading ของเครื่องบินสามารถบินอยู่บนอากาศได้ด้วยหลักอากาศพลศาสตร์ค่ะ
ปีกให้แรงยกกับเครื่องบินได้อย่างไร ปีกสร้างแรงยกได้จากความแตกต่างของความเร็วอากาศที่ไหลผ่านปีกด้านบนและด้านล่าง เนื่องจากอากาศต้องไหลผ่านด้านบนของปีกในระยะทางที่มากกว่าด้านล่าง อากาศด้านบนจึงต้องเดินทางให้เร็วขึ้น เพื่อที่จะให้กระแสอากาศทั้งบนและล่างมาเจอกันได้ที่ชายปีกหลัง ตามหลักของเบอร์นูลี กระแสลมที่ไหลเร็วจะมีแรงดันน้อยกว่ากระแสลมที่ไหลช้า ดังนั้น แรงดันด้านล่างปีกจึงมีมากกว่าด้านบนปีก ทำให้เกิดแรงยกขึ้นที่ด้านล่างของปีก